บอกเลยนะฆ่าตายหักปุบอะ
ที จี
ปรับปรับเป็นสามเจ็ดได้ไหมมัน
ที จี เอส ไม่พฤศจิเหรอ
โอเคไม่ทันแล้วแหละไอ้เปรตปิดไปซะ
โอเค
จินะ
พฤศจิ
หน้าเดือนพฤศจินะ
อ๋อพฤศจิ
ปลายเดือนพฤศจิ ยี่แปดยี่สิบเก้า
ใช่ แล้วสองวันเสาร์อาทิตย์
ใช่
ไปไหมไปนะไปนะลุงไปแน่นอนฉันรู้
ฉันไปฉันไปฉัน
ยังไม่รู้เลยว่ามันจะติด
ก็อยากไปแต่อยู่ต่างจังหวัดนะ
โอ้ได้คุณคุณเป็นซีนนี่ขนาดไม่เปิดดูหน้านะเนี่ยไม่รู้เลยว่าเสียงใครเป็นเสียงใคร
เสียงหนูเสียงพอลูรู้
นั่นไงเห็นป่ะขนาดเออเลยเนี่ย
อ่า
มีคน
ไอ้เปรตไอ้เปรตพวกแกวิ่งข้ามศพฉัน
เอา
แต่ไม่เห็นนะมันมืดอะไอ้เปรตเอ้ย
ศพศพตรงไหนเหรอ
พี่พี่ผม
ตรงห้องไฟอะ
แป๊บนึงนะ
ผมแก้ไฟอยู่ครับ
คนไม่เห็นได้ยังไง
ผมแก้ไฟอยู่ครับ
ฆาตกรเกมเร็วอย่างนี้ ฆาตกรเกมเร็วอย่างนี้มีไม่กี่คน
ฮัลโหลฮัลโหล
หน้าที่หลายรอบแล้วผมผมเพิ่งเจอศพพี่
ผมกำลังแก้ไฟครับ
นะ
ผมสละผมผมไม่ผมไม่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 อะไรนะผมดีใจที่อิเจติตายนะดีใจมาก
เรารู้จะไปไหมอ่ะงานพีจีอ่ะ
หนูยังไม่แน่ใจว่ามันจะติดโปรเจกต์หรือเปล่า
อ๋อ
โอ้พี่เข้าใจเลยอ่ะพอน้องสาวพี่เรียนมอทอก็ติดโปรเจกต์แบบติดทำเล่มส่งติดทำโปรเรียนหนังสือส่งประมาณห้าเล่มอ่ะ
โอ้โห
เจอศพตรงไหนวะ
เฮ้ยเมื่อกี้พี่นุ่นเมื่อกี้พี่นุ่นเมื่อกี้พี่นุ่นพูดว่าห้า ผมผม เมื่อกี้พี่นุ่นพูดว่าห้าใช่ไหม
ฆาตกรเกมเร็วมีไม่กี่คนนะ
เฮ้ยพี่พี่นุ่นพูดว่าห้าแปลว่าคนที่ห้าสินะหนึ่งสองสามสี่
เกียวคนละเรื่องครับเกียว
ใช่เกตเลย
ฆาตกรเกมเร็ว
เอกกี้ฟังพี่นะฆาตกรเกมเร็วมีคุณชิน
มี ฆาตกรเกมเร็วแล้วก็ดับไฟเร็วอย่างนี้มีไปว่าไปเป็นคนเล่นเป็น
ตานี้ฆาตกรฆ่ากัน
ตอนนี้ผมคิดได้สามคนมี
เดี๋ยวทุกคน
มีคุณชินมีคุณขุนกับคุณเอ็มที่น่าสงสัย
อ่า
เมื่อกี้ไม่ใช่เกมเร็วหรอก
ผมไม่ได้เป็นนะผมไม่ได้เป็นแต่ผมแค่ดีใจที่อีชติตายแค่นั้นเองดีใจแค่นั้น
ทำไมพวกนายถึง
ไปรู้
คิดว่าเป็นฉันล่ะ
อี อาจจะ
ใช่เพราะแกแกมันเนียนไฟดับแล้วแกตัดเลยน่ะมันเนียนมันเนียน
ครับบวกใครครับ
มันเนียนมันเนียน ตัดเลยเหรอ
นี่สีขาวนี่สีขาวฆ่า
ไม่ใช่เกมเร็ว
ผมตายแล้วกรุณาโหวตคุณชินด้วยนะครับ
มันคือความ
ไปแล้วนะายบายขับรถก่อน
บ๊ โชคดีนะโชคดีนะ
ไอ้ผีร้ายไอ้ผีร้าย
ตาย
ฉันไม่ได้เป็นเว้ย
แล้วก็ยิงลิ้นมาอีกทีนึง
เฮ้
ปิดไมค์ปิดไมค์ครับ
คุณชินเอ้ยไม่ใช่ดิ
เฮ้ยฉันไม่ได้เป็นในเบรดเลยคนฆาตกรเกมเร็วในแดงนี้มันมีแค่สามสี่คนเท่านั้นแหละ ในเบรดมาลุมโหวตฉันกันหมดเลยเสียงกริ่งเอ้ย ไม่ตายเถอะน่า ลุมโหวตกันซะ ให้ตายเถอะ ถ้าจะรุมโหวตกันขนาดนั้นนั่นไง
เออใครตาย
เกิดอะไรขึ้น
ก็ไม่มีใครตายนี่
What the
ว่าไปแล้ว
กดทำไม
ถาม
หนาวเหลือเกิน
กล้องวงจรปิดครับ
ฉันว่าฉันกังวลไปหน่อยอะโทษที
หนาวเหลือเกิ
ไอ้ภารกิจที่ต้องยิงบาร์โค้ดทำยังไงว่าไปแล้วก็กำลังจะถาม
น
อ๋อไอ้ยิงบาร์โค้ดไอ้ที่มันเป็นบัตรอะนะ
ที่มันมี คิว อาร์ code อะ
ฮะ
อ๋อก็มันให้กลับกลับหลังบัตรแล้วก็เอาบัตรไปจ่อหน้าตรงส้มๆอะ
อ๋อ
ให้กับหลังบัตรสองทีนะ
ใช่กดกดตามลูกศรอะ
มันนี่ไงเล่นใน iPad แล้วคราวนี้ไม่ไม่เคยเล่นด่านนี้ไม่รู้ว่าอะไร
เบนซินน่าจะคงดีอยู่
ใช่ไม่เป็นไรมีอะไรสงสัยก็ถามนะเดี๋ยวฉันตอบเอง
แต่ตอนนี้
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ชิน
คุณชิน คุณเอ็ม
พี่เบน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 
จ้ะ
พี่ชื่อพี่สีแดงวะ
หึ
อ้าวไม่
ตะกี้เอกกี้อยู่กับฉันนะ
โอ้ยรักไก่อะจะรักไก่อะ
ฉัน
เมื่อกี้ฉันเห็นเอกกี้อยู่
ฉันกำลังแบบทิ้งขยะอยู่ข้างล่างอ่ะฉันเจอ
อยู่ครับ
ฉันเจอแค่คุณเอ็ม
ผมไปปล่อยจรวดไปปล่อยจรวดข้างบนไปปล่อยจรวด
ไอ
ชิน
ไอแพด
ใครวะ
ชิน
ผมดูกล้องอยู่ครับ
เอกกี้ไม่ใช่คนร้ายนะแต่นี่มันตาบอด
ไม่ตะกี้เอกกี้อยู่กับผม
รู้แต่เมื่อกี้กลัวกลัวกลัวคุณเบนซินมากเลยอะกลัวกลัวโดนหักอีกรอบ
ไม่ใช่ฉันก็ยังถามอยู่ว่าบาร์เอ้ยไม่ใช่บาร์โค้ด คิว อาร์ code มันสแกนยังไงฉันจะเป็นคนร้ายได้
อืม
อ๋อ
ตอนนั้นตอนนั้นกำลังระแวงอยู่ระแวงอยู่
ไม่เป็นไรเราเรายังไม่ต้องโหวตก็ได้เรา skip ไปก่อนก็ได้คุณคุณเขาแค่แบบ
ไม่
skip ไปก่อน skip ไปก่อน
น่าสงสัยแต่ก็พูดไม่ได้
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวฉันลอง
แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ฆาตกรไข่คนเดียวก็แพ้แล้วนะครับ
ยังไม่แพ้นี่
ยัง
ฆาตกรเหลือสองคน
เองแตกเองแตกไปแล้วเองเงียบไปแล้ว
วิญญาณแค้น แค้นเหลือเกิน แค้นเหลือเกิน ห้าสี่สามสองหนึ่งมาดูคุณเอ็มกันดีกว่านะ คุณเอ็มเข้ามาทางนี้ ถ้าไม่มี quest ก็ต้องเดินผ่าน อ่ามี quest คุณเอ็มคนดีไว้ใจได้ เยี่ยม แล้วคุณเอ็มคนดีอ่าฮะ พอแยกมาคนเดียวอย่างนี้มีคอม quest แน่นอน ต่อไปไปหาคนอื่นต่อ
มันจะถามเลย
อ้าวเดี๋ยวนะมีคุณชิน มากดงั้นเหรอ
อืมสีเหลืองสีเหลืองแตก
กดโคตรจะเสร็จแล้ว มา
ว่าว่าไป
จะสีน้ำเงินครับ
ใช่น่าจะเอกกี้บอยแล้วแหละเพราะฉันเห็นมันวิ่งขึ้นมาคุณดากอนกำลังซ่อมไฟอยู่น่าจะเป็นไอ้เอกหรือไม่ก็คุณคุณสองคนนี้เท่านั้น
เดี๋ยวนะ
อะไรนะพี่พี่ไม่ต้องพี่
ใช่ใช่โหวตเอกเลยโหวตเอกเลย
ข้างบนไหม
ผมขอค้าน ผมขอค้าน
ฉันอยู่ข้างบนนะ
ผมเห็นคุณดากอนกำลังส่องกล้องอยู่แต่เมื่อกี้พี่บอกว่าเขากำลังซ่อมไฟเหรอพี่
ไม่ฉันฉันเห็นว่าเขากำลังกำลังซ่อมไฟตอนไฟดับแล้วฉันเห็นน่ะ
โอ้พี่เขาอยู่เขาอยู่กล้องวงจรปิด
ไม่คุณเบนน่ะกำลังไอ้นี่อยู่กำลังรูดบัตรเอ้ยกำลังไอ้สแกน คิว อาร์ code ตอนฉันเดินออกมา
ใช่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 
แล้วฉันน่ะเดินไปทำเดินไปเดินจะไปเปิดไฟแล้วฉันเดินกลับมาฉันสวนกับแกเอก
ใช่ใช่
ฉันเห็น
เป็นอย่างนั้นแหละ
ในจอ
ผม
ใช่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 
แค่บอกใช่
ไม่นะพี่ผมอยู่กับคุณดากอนนะพี่
ไม่งั้นผมจะโหวตคุณเอ็มแล้วถ้าคุณเอ็มยังใช่เรื่อยๆเดี๋ยวผมจะโหวตแล้ว
ไม่ใช่ใช่อ่าฮะอะไร
ผมว่าพี่เอ็มผมว่าพี่เอ็มผมผมอยู่กับดากอนพี่
คุณขุนใหม่
พี่พี่พี่บอกพี่ใส่รหัสอยู่ไงรหัสข้างล่างไอ้ที่หนึ่งสองสามถึงสิบอะ
yes
รหัสที่พี่บอก
คุณไม่ไม่คิดจะพูดอะไรหน่อยครับเงียบ
เดี๋ยวคือตะกี้อะ
yes
ตะกี้ผมอยู่ข้างบนเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่า คือ
ขุนหนึ่ง
แต่ผมไม่เห็นเอกกี้อ่ะเออคือผมอยู่ข้างบนตรงไอ้ใกล้ๆห้องแลบอ่ะ
ขุนกับชินแน่เลยนะ
ใช่
ผมสามารถผมสามารถฆ่าพี่ดากอนได้ได้สบายสบายมากนะพี่
แต่แต่ฉันน่ะแต่ฉันไม่เจอศพคุณเบนหรอกนะ
เป็น
เพราะฉะนั้นน่ะฉันจะเลือกโหวตคุณขุนน่ะ
เฮ้ย ใจเป็นฉันวะเนี่ย
ใช่เพราะว่าฉันฉันไม่เจอศพคุณเบนซินอ่ะแต่ที่ฉันรู้ว่า
นัวนัว
เอกเอกจะบอกว่าเอกอยู่กับคุณดากอน
อ่าไปหา
ใช่พี่กำลังส่องกล้องวงจรปิดอยู่ ผมสามารถหักกุบพี่ได้สบายสบาย
ถ้าไม่ใช่คุณผมต่อไปเองนะเอก
แพ้แล้ว
พี่ชาย
คุณเป็นสวย
เอ้ยแพ้แล้วเอายังเอา
ยัง
N I C E nice
ว่าไปแล้วขอถือโอกาสถามอะไรหน่อยได้ไหมไอ้จรวดที่ว่าอ่าที่ฉันโดนหักคอเมื่อกี้มันอยู่ไหนว่าอ้อนี่ไอ้จรวดสั่นๆตรงห้องพื้นสีม่วงเนี่ย
ฮะ
ตรงเนี้ยขุนมันมันใช้งานยังไง
จรวดสั่นอ๋อมันจะให้กดกดตรงสีแดงๆสี่มุมครับกดให้หมด
กด
กดกดย้ำตรงสีแดงไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวจุดตรงกรอบมันจะเล็กลงเรื่อยๆจนหายไป
อ๋อ
ใช่ทำทั้งหมดทำทำทั้งสี่มุมแค่นั้นแหละ
อ๋อฉันกำลังจะถามแกเลยแล้วกรุบ
เอาล่ะฆาตกรแตกหนึ่งเลขหนึ่งจะเป็นใครกันนะ คุณเอ็มอยู่รอดปลอดภัย คุณชินนะ ชินเอกกี้จะชินเอกกี้ดราก้อนดราก้อนคือแบงค์ดราก้อนคือแบงค์นะ เอาละ quest ฉันยังไม่เสร็จเลยนี่หว่าไปเลยเด้อ ทำ quest ให้เสร็จก่อน ทำ quest ยาวๆไปจังหวะนี้ทำ quest ยาวๆไป ให้ตายเถอะนา คุณเอ็มปลอดภัยคุณชิน คุณชินน่าจะปลอดภัย เอกกี้กับแบงค์เหรอ เอกกี้ต้องทำชีวิตเอกกี้ก่อน เหลือเอกกี้กับแบงค์ที่ยังไม่แน่ใจโอ้ดาวน์โหลดไฟล์ เสียเวลา มูโต quest ขึ้นแบบอย่างช้าเลยตายเถอะ อือหือ อย่างอืดดราก้อนเช็คกล้องดราก้อนเช็คกล้องทำไมครับดราก้อนเช็คกล้องอยู่โอเค อัปโหลดไฟล์ก่อนดราก้อน
คุณซันนี่อันนี้ทำไงอ่ะ
อันไหนงั้นเหรอครับ
ไอไอไอข้างๆคุณซันนี่เนี่ย
แป๊บมันเป็นอันไหนอ่ะ
ไอที่เป็นเสา ไวไฟ เนี่ย
อ๋อมันต้องทำกดลงมาแล้วก็รอหนึ่งนาทีครับ
อ๋อ
รอไปทำอย่างอื่นก่อน แล้วค่อยกลับมาทำอันนี้ก็ได้
กดให้สุดเลยใช่ไหม
ครับผมกดให้สุดไปเลย แล้วเดี๋ยวตรงข้างบนตรงอักษรมันจะขึ้นบอกให้รอ คือตอนนั้นไปทำอย่างอื่นรอก็ได้
โอเค
เอกกี้เอ้ยเอกกี้ปลอดภัยนะ เอกกี้เอ็มปลอดภัยอยู่นะ นั่นก็เหลือคุณชินแล้วล่ะ ชิเออว่ะแบงค์ แบงค์ว่าแบงค์อยู่ไหน อ่า ชินอยู่นี่แต่แบงค์อยู่ไหน แบงค์อยู่ไหนวะ quest เสร็จหมดแล้วใช่ไหม
อู้พี่บวงกลับมาแล้วหลังจากไปเป็น
อ๋อ แบงค์อยู่นี่
พี่บวงกลับมา
เฮ้ เออเดี๋ยวนะ เอกกี้บอยเท่กำลังจะตายใช่ไหม ค่ะนั่นไง ฮะ <laughs> ชัดเจน <laughs> แบงค์ ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์
พี่เอ็ม
ผมเดินไปก็เจอศพแล้วอะครับ
พี่เอ็มพี่เอ็ม
เอ๊ะ
เมื่อกี้ล้มต่อหน้าผมเลยพี่ดากอนพี่เขาหักกลุ่มต่อหน้าต่อตาเลยพี่
อะไรผมกำลังแก้ไฟอยู่ดีอยู่ก็เจอศพแล้วครับ
ศพศพเพิ่งล้มเลยพี่ศพเพิ่งล้มเลย
ผมกำลังกดไฟอยู่จริง
พี่
ขอขอนิทานขอนิทานขออยากฟังนิทานสักเรื่องได้ไหม
พี่ ใช่กันละครั้งหนึ่งนานมาแล้วพี่ พี่ชินเดินไปซ่อมไฟ
เฮ้
ดากอนเดินมาหักกรุบจบพี่
เอ๊ะนี่นิทานจบเร็วดีนะ
ไฟอยู่ ผมกำลังกดถ่านอยู่อยู่ดีก็เจอศพเลยผมอะ
พยายาม
ผมเป็นคน ผมเป็นคนเจอพี่
วายาพยายาม
ผมเป็นคนเจอแล้วพี่ก็กด
เอ้ยคุณแบงค์ฆ่าใครไม่ดูเลยนะ
ศพศพพึ่งล้มไปเลยพี่
พี่เชื่อ
ศพพึ่งล้มเลยพี่
พี่เชื่อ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 
นานแล้วทำได้ดี
พี่ชินยังไม่ทันได้ตายตายดีเลยพี่
ใช่
พุงเขา
ชนะไปด้วย
กระเด้งกับพื้น ผมเห็น
เนื้อกำลังเด้งเด้ง
สายตา สมเพชของศพมองมาที่ผม
เลย
เราต้องให้คุณมังกรชิมหมี่พูดสักหน่อยนะ
เอ้ย
ใช่โอ้โหหลักฐานแน่นหนักขนาดนี้
ไม่มีอะไรมาแก้ตัวหรอกนะ
ลาก่อนนะพี่ชาย
เออเราไปตายซะ
แพ้แล้ว
ชินเดรุ
ทำได้ดีทำได้ดี
ผมผมขอโทษว่าคุณขุนผมก็เป็นคุณว่ะ คุณแก้ตัวไม่ค่อยเก่งเลยจริงๆอ่ะ
ฉัน ฉันน่าจะหักกลุ่มนายตั้งแต่แรกนะเอกกี้